รหัสดาว 78 รายการตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนกันยายน 2565 นะครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับคู่สมพลคู่ธาตุหนุนนำดวงชะตานะครับครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำทำนายในข่าวต่อไป ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะดี <laughs> ยังดีอยู่นะฮะยังดีอยู่ <laughs> ต้องบอกที่บอกว่ายังดีอยู่เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวท่านเองนั้นนะชัดเจนที่สุดก็คือการเป็นราชาโชคของดาวประจำตัวของท่านนะครับในภพการเงินเน้นเลยนะครับในภพการเงินดังนั้นอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนี่ยโอ้โหได้เรื่องเลยนะครับได้เรื่องเลยนะฮะก็ยังไง ได้เงินแน่แต่ทีนี้เนี่ยไอการที่จะได้เงินเนี่ยนะฮะมันก็คงจะต้องมีเรื่องเข้ามาเกี่ยวข้องเงินอันที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าตัวเงินของท่านเนี่ยคือท่านไม่ได้ว่าต้องทำเองอะเรียกได้ว่าใช้ลูกน้องไปจัดการได้อะเพราะว่า มันจะมีจังหวะที่ดาวอาทิตย์นะครับแล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยเขามาอยู่ร่วมกันนะฮะในภพอรินะฮะดังนั้นเนี่ยมองว่า จริงอยู่อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างอาจจะใช้ยากอาจจะอะไรต่างๆที่นั่นอยู่แต่ในเมื่อตัวท่านมีความเป็นราชาโชคตัวท่านก็ยังต้องมีโอกาสที่จะได้อยู่นะฮะดังนั้นส่วนที่ได้ก็ต้องได้แต่ไอ้ส่วนที่มันจะเป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้บริวารไปแล้วมันทำเรื่องมีปัญหามาอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็คงพอเป็นไปได้บ้างแต่ไอ้เรื่องได้นั้นนะบอกได้เลยว่าได้อยู่นะครับได้อยู่นะครับในจังหวะที่ความเป็นลาภะนะฮะยังทับ ลัคนาอยู่ในลักษณะนี้อย่างนี้ วิธีการนะฮะที่จะทำให้ได้มาซึ่งประโยชน์วิธีการซึ่งที่จะได้มาซึ่งสิ่งของต้องประสงค์นะบอกได้เลยครับดูแล้วไม่ค่อยปกตินักหรอกครับเพราะว่าแหมวิธีการในแบบของราหูก็คงรู้อยู่ว่าประมาณไหนยังไงฮะแต่ไม่ว่าอย่างไรเนี่ยเขาเรียกว่าไง ในโชคชะตาเนี่ยถ้าเขาอยากให้เราได้รับสิ่งใดเนี่ยเขาก็จะต้องหาทางนะครับหาทางนะฮะให้เรื่องต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเรื่องต่างๆเนี่ยมันเลี้ยวมาแล้วก็ทำให้เกิดการ ตอบแทนนะครับแล้วก็พูดง่ายเหมือนกับบุญที่เราสั่งสมมานั่นแหละนะในเมื่อมันต้องกลับมาแสดงผลให้ผลนะมันก็จะต้องกลับมาแล้วก็แสดงผลและให้ผลกันในคราวนี้นะครับ จังหวะตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยนะฮะก็อาจจะเรียกได้ว่า ถอยๆสักนิดนึงนะฮะถอยๆสักนิดนึงแต่ก็มีการกระตุ้นอยู่นะครับเพราะว่าจังหวะที่ดาวการงานซึ่งก็คือดาวเสาร์เนี่ยช่วงนี้ก็ยังเดินถอยหลังอยู่นิดๆนะครับดังนั้นเนี่ยความเป็นชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องการงานอาจจะดูหนืดๆไปสักหน่อยนะฮะ มีกระตุ้นบ้างก็ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเข้ามาเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะละเอียดแค่ว่าเขาแซะเลยก็คือเรียกได้ว่าเข้ามา เอาอะไรให้ทำอะไรทำนองนั้นดีกว่านะฮะเอาอะไรให้ทำอะไรก็เพราะว่าเกตนั้นเข้ามากระตุ้นอยู่ในภพกัมมะอยู่ดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็คงจะมองเห็นว่าตัวท่านมีความสามารถนะฮะดังนั้นก็จะมอบหมายหน้าที่อะไรต่างๆให้ทำนะฮะแต่ว่าคิดว่าคงสิ่งที่ทำเนี่ยก็คงจะเรียกได้ว่า เหมือนกับว่าให้เราย้อนกลับไปจัดการเรื่องราวเก่าๆเรื่องราว ในอดีตที่มัน มีปัญหามีข้อติดขัดอะไรทำนองนี้เพราะจังหวะนี้ดาวมันถอยหลังฮะก็ดาวถอยหลังส่วนใหญ่ก็ย้อนไปทำเรื่องเก่ากันทั้งนั้นแหละครับนะเรื่องที่ต้องพิจารณาเรื่องที่จะต้องไตร่ตรองนะฮะเรื่องที่ผ่านมาแล้วอะไรทำนองนั้นนะฮะ ก็ใช้เวลาตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ครับเขาก็จัดการไป นะฮะ ก็อย่างว่าในตรงนี้เมื่อย้อนกลับไปดูนะฮะในจังหวะที่ดีอยู่เกี่ยวกับเรื่องของ บริวารนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าดาวพุธที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับมีความเป็นมหาจักรราชาโชคอยู่ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าท่านเป็นผู้บังคับบัญชาก็ใช้ลูกน้องครับ <laughs> ใช้ลูกน้องได้นะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าใช้ได้ทั้งนั้นนะเพราะว่าใช้แล้วก็ให้เขาเข้าไปเรียกว่าเหมือนลำบากแทนเรานะ มีความเป็นราชาโชคอยู่อะไรอยู่ใช้แล้วก็คงจะได้เรื่องได้ราวอยู่ขั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับความคิดอะไรต่างๆเหล่านี้ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหานะฮะผนวกกับเรื่องของจุดที่เรียกว่า ในภพปุตตะมันมีความเป็นมหาจักรราชาโชคอยู่ดังนั้นเนี่ยคงจะต้องเรียกว่า คิดต่างแล้วก็คิดติ้วๆอยู่สักหน่อยนะฮะเพราะว่าอยู่นิ่งๆไม่ได้นะฮะถ้าอยู่นิ่งๆเนี่ยเรื่องมันจะไม่วิ่งนะครับก็โดยภาพรวมแล้วเนี่ยจัดว่าหากท่านแก้ปัญหาให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะครับแล้วก็ร่วมมือ กับคนอื่นได้เนี่ยนะโอกาสที่ท่านจะได้รับผลประโยชน์ที่ท่านพึงประสงค์เนี่ยมีสูงทีเดียวนะครับถึงจะมีรายจ่ายมากอยู่สักหน่อย ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ Oracle นะครับในการ ออกคำทำนายนะครับศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับก็มีคำถามอะไรในใจก็ลองเสี่ยงนึกถึงแล้วเสี่ยงทายเลือกไพ่ออกมานะครับผมเป็นตัวแทนเปิดให้นะครับ ก็คำทำนายใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับผม เรามาตั้งจิตอธิษฐานนะครับเลือกไพ่ไปพร้อมกันนะครับ ครับก็ท่านที่เลือกไพ่กองที่1นะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่ท่านทำอยู่นะครับอาจจะต้องมีการรอคอยครับเรื่องมันต้องสะดุดหยุดติดอยู่นะครับก็ถ้ามันยังไปไหนไม่ได้มันยังต้องรอคอยก็ขอให้ถือโอกาสนั้น ทำการทบทวนเงื่อนไขทบทวนรายละเอียดนะครับเพราะมันไม่ออกไปทางไหนจริงๆนะครับมันจะยังไม่มีการเดินหน้าของเรื่องราวต่างๆที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าเขาไม่ใช่ทิ้งไว้เฉยๆนะครับถ้าทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยนะฮะมันก็จะไม่มีความคืบหน้าใดๆดังนั้นเนี่ยก็ ลองย้อนกลับไปดูในรายละเอียดนะลองย้อนกลับไปดูว่ายังมีจุดอ่อนข้อด้อยใดต่างๆอยู่ในส่วนที่เราได้คิดหรือเราได้ทำไปแล้วหรือไม่นะฮะก่อนที่ว่าเมื่อจังหวะมันดีกว่านี้เนี่ยเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็จะถูกผลักดันนะฮะถูก ทำให้ไปข้างหน้าได้นะครับทำให้ไปข้างหน้าได้ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2นะครับก็เรียกได้ว่าการร้องขอเรื่องราวอะไรต่างๆของการที่จะทำให้มันสำเร็จนะเกิดการร่วมแรงร่วมใจเนี่ยเป็นไปได้ฮะเป็นไปได้การร้องขอในแบบที่เรียกได้ว่าคนอื่นขอไม่ได้ร้องขอในแบบที่มันแปลกๆอะไรพวกนี้ ก็เรียกได้ว่าตัวท่านมีโอกาสที่จะขอได้นะครับขอได้แล้วก็ได้รับผลตาม ประสงค์ที่ท่านต้องการนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ลองไป เตรียมการเรื่องราวอะไรต่างๆให้ดีซักซ้อมเงื่อนไขเรื่องหรือข้อตรงนู้นตรงนี้ให้ดีนะฮะโอกาสที่ท่านจะได้รับนะฮะการอนุญาตให้ทำหรือสิ่งที่ท่านต้องการตามที่ร้องขอเนี่ยมีความเป็นไปได้มากทีเดียวนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ท่านสำเร็จสมดัง ที่ท่านต้องการ สำเร็จดังความประสงค์ของตัวท่านด้วยนะฮะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3นะครับ เรียกได้ว่าจังหวะตรงนี้เนี่ยนะฮะอะไรที่เป็นเรื่องฉาบฉวยอะไรที่เป็นเรื่องด่วนอะไรที่เป็นเรื่องเร็วนะฮะให้จัดการได้นะครับ ผลของเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะเรียกได้ว่าไม่ยั่งยืนก็จริงแต่ว่าปฏิบัติการหรือเรื่องราวอะไรที่เราจะทำตรงนี้เนี่ยเรียกว่าต้องอาศัยความไวต้องอาศัยความเร็วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเรื่องราวอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการที่จะ ทำให้ เกิด ความว่องไวนะฮะของเรื่องที่เราทำอยู่นะฮะปุ๊บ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 อะไรไปอะไรประมาณนี้นะฮะคือบางทีพอมันผ่านไปแล้วเนี่ยให้ผลของมันเนี่ยอาจจะไม่ยั่งยืนแต่ ที่เรียกว่า เกิดความสำเร็จขึ้นแล้วนะเกิดความสำเร็จเรื่องราวถูกดันไปข้างหน้านะครับก็ขอให้สำเร็จสมดังที่ประสงค์นะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่4นะครับก็เรียกได้ว่าก็คงจะมีค่าใช้จ่ายมีอะไรต่างๆกันอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับก็ทำ เขา <laughs> เรียกว่า ทำมาหาไปนะฮะมีค่าใช้จ่ายมีเรื่องราวอะไรต่างๆที่จะต้องจ่ายนะครับก็คิดเสียมองในมุมที่ว่าอะไรก็ตามที่เราทำมาหาได้ถึงเวลาจังหวะที่เราจะต้องจ่ายมันออกไปก็จะทำการจ่ายไปเพื่อที่จะจัดการกับเรื่องราวจัดการจ่ายไป เกี่ยวกับพวกปัญหาอะไรต่างๆเหล่านี้นะอย่าไปเสียดมเสียดายฮะถึงเวลาก็ต้องเรียกได้ว่าต้องจ่ายแล้วเรื่องราวมันก็ผ่านไปนะครับอะไรที่เงินซื้อได้ไม่แพงหรอกครับแต่ถ้าเกิดอะไรที่เงินมันซื้อไม่ได้นี่แหละครับผมว่ามันแพงมากเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเอาอะไรไปแลกกับมันเราไม่รู้ว่าเราจะเอาอะไรไปจัดการกับมันนะฮะดังนั้นอะไรที่จัดการด้วยเงินได้ก็ถือว่าไม่แพงจนเกินไปนั่นเองนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับครึ่งเดือนหลังนี่ก็เรียกได้ว่ามีจังหวะที่จะต้องมีปัญหาบ้างอะไรบ้างนะแต่ก็ขอให้รู้จักการใช้ลูกน้องให้เป็นประโยชน์นะครับก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยไปรับเรื่องรับอะไรต่างๆแทนตัวเรานะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ ท่านผ่าน นะฮะสิ้นเดือนนี้นะฮะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยไปได้ด้วยดีนะครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปด้วยนะครับ